หมอครับผมอยากรู้ว่านอกจากไอยาฟาวิพิราเวียแล้วเนี่ยยาตัวอื่นเนี่ยสามารถรักษาโรคโควิดได้ไหม
จะมียาฉีดชื่อเรมเดซิเวียเป็นตัวช่วยครับ เป็นยาที่ใช้ในการรักษาโควิด -19 ในผู้ป่วยที่มีอาการหนัก มีปอดอักเสบติดเชื้อออกซิเจนในร่างกายน้อย และผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีเชื้อลงปอดที่เป็นหญิงตั้งครรภ์ในช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์ครับ
มันมียาตัวอื่นอีกไหมครับ
ตัวอื่นจะเป็นยาชื่อโรปินาเวียริโทนาเวียครับ เป็นยาที่ใช้เสริมในกรณีที่ผู้ป่วยโควิด -19 มีอาการหนักในช่วงแรก ใช้เสริมกับยาเรมเดซิเวียครับ แต่ว่ายาตัวนี้ต้องใช้อย่างระมัดระวังเพราะว่ามีผลเรื่องค่าเอนไซม์ตับขึ้นสูง แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนที่พบบ่อยหลายท่านเลย กรณีที่มีโรคติดเชื้อโควิด -19 ลงปอดเนี่ยการรักษาจะมีการให้สเตียรอยด์เพื่อลดการอักเสบ แต่ต้องให้อย่างระมัดระวังเพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยขั้นแรกก็คือทำให้น้ำตาลในร่างกายขึ้นสูงได้ ถ้าใช้เป็นระยะเวลานานเนี่ยกดภูมิต้านทานแล้วก็จะมีผลเรื่องเชื้อราตามมาได้ด้วย
มันสามารถหาซื้อกินเองตามแบบว่าร้านขายยาทั่วไปได้ไหมครับ
ไม่แนะนำให้ซื้อยากินเองครับเพราะอาจจะเป็นอันตรายกับร่างกายได้ แนะนำให้รักษากับทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับ
ชัวร์แน่แชร์ได้